เมื่อลืมหนังสือไว้ที่บ้านโดนครูด่าลาลาลาอ่านักเรียนสวัสดีค่ะอ่านักเรียนเอาหนังสือสมุดขึ้นมาค่ะเออครับครับครับเอ๊ะเดี๋ยวนะทรงพลังเจ๋งทำไมไม่อ่านหนังสือมาครับ เออผมหนังสือมันอยู่ที่บ้านครับนี่มันจะให้หนังสือมันอยู่ที่บ้านเหรอ ไม่รู้เลยว่ามันอยู่ที่บ้านเนี่ยใช้พ่อแม่หรืออ่านเหรอฮะไม่รู้ว่าให้ ให้บ้านอ่านหนังสือเหรอฮะ อ่ะเดี๋ยวครูให้อภัยนะถ้าไม่เอาหนังสือมันนะโดนตีแน่เออขอโทษครับ เด็กเปรตเอ้ยเฮ้ย ว่าใครเด็กเปรตฮะ อืมว่าใครเด็กเปรต เออว่าเด็กเปรตแล้วยังตายเฉย นี่ก็คือคุณครูวิทยาศาสตร์เฮ้ยวันนี้คุณครูไม่มาเรียนไม่มาใช่เดี๋ยวคุณครูมานักเรียน ว่ายน้ำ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 อืมต้องบิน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  ปูม อ่ะนักเรียนเอาสมุดขึ้นมาค่ะ เออเออเออ เฮ้ยทำได้ดีนะ เฮ้ยไม่รู้สิ นี่ก็คือสาเหตุที่มีกลิ่นตดในห้องเรียนแล้วก็ร้องเพลงนั่นแหละ เราจะไปเจอ อืมกลิ่นอะไรเนี่ยเหม็นๆเนี่ย เนี่ยแล้วจะแจ้งแจ้งแจ้งนักเรียน นักเรียน ใครโจทย์นะคะ ไปข้างนอก ฮึอือ แจ้งแจ้งแจ้งโอ้ยนักเรียนหุบปากอุ้ย แจ้งแจ้งแจ้งโอ้ย ไม่ได้ขี้แตกก็ไปขี้สีสมชาย เมื่อขี้รถที่นอนอุ้ย ขี้เปิดที่นอนเนี่ย ไม่เปลี่ยนที่นอนไม่เปลี่ยนที่นอน หากเพื่อนตายเลย นี่ก็คือสภาพคนส่งของ ส่งของค่ะส่งของค่ะ ส่งของค่ะ ตัวอะไรดับ เออไม่ต้องมายุ่งค่ะน้องหมา เฮ้ย เอาไปเลยค่ะขอ นี่กัมมี่อะไรล่ะคะคุณบุรุษไปรษณีย์เอาบุสนมแพ้ไปทาเลยไป ทำไมถึงจะต้องเอาไอ้บุสคอลลาชั่นไปด้วยคะ บุสคอลลาชั่นเนี่ยเป็น บุสคอลลาชั่นที่จะทำให้หน้าเนี่ยใสขึ้นหน้าตาดูไม่ได้เลยนะเอาไปกิน เออ เออต้องต้องกินไปเลยเนี่ยเออตาย